สอนคำว่ากาดะ แล้วก็คำว่ากะปา นักเรียนจะอ่านเป็นกะดะกะปะ มีวิธีการแก้ไขไหมคะอ่ะสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ครูก้อยจะมาตอบคำถามคุณครูชั้นป .หนึ่ง นะคะ ที่สอนตามแนวทางบันไดทักษะสี่ขั้น โดยใช้แบบฝึกหัดจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวการปทุมสูตร แล้วก็ได้ใช้ชาร์ตไวนิลของศูนย์เรียนรู้ทุ่งศักอาสมนะคะซึ่งเป็นชาร์ตไวนิลที่เป็นแบบฝึกหัดการสอนจากหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเลย คุณครูถามว่าสอนถึงชาร์ตแผ่นที่สองแล้วนะคะ แต่เด็กยังเดี๋ยวขออนุญาตอ่านข้อความที่เขาส่งไลน์มาถามเนาะคุณครูถามว่าตอนนี้สอนขึ้นชาร์ตแผ่นที่สองแล้ว แต่นักเรียนไม่สามารถประสมคำสองพยางค์ที่ต่างสระกันได้ เช่น สอนคำว่ากาดะ แล้วก็คำว่ากะปา นักเรียนจะอ่านเป็นกะดะกะปะ มีวิธีการแก้ไขไหมคะอ่ะเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าชาร์ตไวนิลหรือว่าแบบฝึกหัดจากหนังสือเล่มนี้เนี่ย ถ้าเรียงตามลำดับอะค่ะเนื้อหาในสัปดาห์แรก สัปดาห์แรกของหนังสือเล่มนี้มันจะเป็นอักษรกลางทั้งหมดเลยค่ะ จะเป็นอักษรกลางทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะนำเอาอักษรกลางทั้งหมดเนี่ยมาแจกลูกกับสระอะอาอีอีอุและสระอูไล่เรียงไปหกสระแบบนี้ ชาร์ตแผ่นแรกจะเป็นสระอะชาร์ตแผ่นที่สองจะเป็นสระอา ซึ่งคุณครูท่านนี้สอนถึงชาร์ตแผ่นที่สอง อย่างเช่นเขายกตัวอย่างว่ามีคำว่ากาดะอะซึ่งเป็นสระอะกับสระอา กาเป็นสระอา ดะเป็นสระอะเนาะ พอสองคำรวมกันนี้เด็กจะอ่านเป็นสระอะ ซึ่งเป็นสระที่เด็กเคยเรียนมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่เด็กอ่านเป็นสระอาไม่ได้ อันนี้คือคำถามของคุณครูนะคะว่า เอแล้วอย่างเงี้ยกรณีที่เด็กอ่านสระอาไม่ได้ แต่อ่านเป็นสระอาทั้งหมดเลยนะคะ จะมีวิธีการแก้ไขยังไง
Okay.
ก่อนอื่นต้องเช็คอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าเด็กเขาอ่านเป็นสระอาทั้งหมด คือเด็กเคยเรียนสระอาไปแล้ว แล้ววันนี้เพิ่งจะเริ่มเรียนสระอา แล้วเด็กไม่สามารถอ่านสระอาได้ คืออันนี้มันเป็นเรื่องปกติเนาะ เวลาที่เด็กเขาเจอสระใหม่ๆ แล้วเขาจะไม่ค่อยคุ้น หรือสระที่มันเสียงคล้ายๆกันน่ะ อย่างเช่นอะอาเสียงมันคล้ายๆกันค่ะ มันแค่ต่างกันแค่สั้นกับยาว คำแนะนำแรกคืออยากจะให้คุณครูอะค่ะ เขียนสระอะกับสระอาบนกระดานตัวใหญ่ๆเลยใหญ่แบบคำว่าใหญ่คือแบบประมาณหนึ่งฟุตอะต้องแบบประมาณหนึ่งฟุตอะไม่ใช่แบบใหญ่แค่เนี้ย อันนี้ไม่เรียกใหญ่นะคะมันเล็กไป เราต้องนึกถึงแบบเด็กที่นั่งข้างหลังสุดอะหลังห้องเลยอะเขาจะมองไม่เห็นแล้วค่ะตัวแค่เนี้ยนะคะเราต้องแบบใหญ่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
Okay.
คือซ้ายขวาอะ อา แล้วก็แบบลากเสียงให้มันยาวๆค่ะอะอันนี้สั้นๆแล้วรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะสระอะอา สระอา รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้มันมีความต่างทั้งรูปและเสียง คือต้องให้เห็นความต่างอะค่ะระหว่างอะกับอาทั้งรูปและเสียงที่มันมีความต่างกันอยู่นะคะอันนี้เป็นวิธีการแรกเทคนิคแรกที่ครูก้อยเคยใช้ตอนที่ไปนิเทศติดตามแล้วก็ช่วยคุณครูแก้ปัญหาและพบว่ามันมันได้ผลนะคะสระเนี่ยจะเป็นสิ่งแรกที่เด็กจะลืมก่อนพยัญชนะเลยเพราะว่าเท่าที่ครูก้อยเคยสังเกตนะ คือพยัญชนะ
อย่างเช่นกอไก่ ขอ ไข่ คือชื่อไก่ไข่ ฉิ่ง ขวด
พวกนี้มันมีเสียงและความหมายที่เชื่อมโยงไปสู่ภาพของคำอะค่ะที่เด็กจะสามารถจดจำได้แล้วก็นึกจินตนาการออกนึกจินตนาการตัวไก่เอ่อไข่ชิงจานอย่างเงี้ยเขาจินตนาการออกแต่ถ้าเป็นอะอาอีอีมันไม่มีอะไรที่มันเป็นความหมายของเสียงเหล่านี้อะพอมันไม่มีความหมายเชื่อมเพื่อเชื่อมโยงให้เด็กเห็นภาพอะว่าไอ้ตัวเสียงอะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมันเชื่อมโยงกับคำว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กก็อาจจะจำสระไม่ค่อยได้แล้วก็มักจะลืมสระเป็นอันดับแรกก่อนที่จะลืมพยัญชนะเลยด้วยซ้ำนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยการเน้นย้ำสระก่อนเข้าสู่บทเรียนเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญถ้าเด็กเขาสับสนระหว่างสระใดกับสระใดนะอะสับสนกับอาอีสับสนกับอีเขียนขึ้นบนกระดานค่ะเขียนขึ้นบนกระดานใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นกันทั้งรูปแล้วก็เสียงนะคะเห็นความต่างแล้วเวลาออกเสียงสระยาวๆก็ให้มันยาวๆเลยค่ะยาว
Okay.
over action เลยอะอาอีอีอุอูให้มันเห็นความต่างอะค่ะให้เห็นความต่างเลยนะคะส่วนวิธีการที่สองนะคะซึ่งเราอาจจะต้องมาวิเคราะห์ค่ะว่าสมมติว่าอย่างเช่นคุณครูบอกว่าเวลารวมคำสระอากับสระอาแล้วเด็กอ่านเป็นสระอะหมดเลยเช่นกาดะแต่เด็กอ่านเป็นกะดะถ้าเป็นแบบนี้ให้ลองเช็คว่าแล้วถ้าเขาอ่านเป็นคำแยกล่ะเช่นสมมติว่ากาดะลองไม่เอากาดะมารวมกันซิหนูสะกดได้ไหมตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไรถ้าเด็กบอกว่ากอ อันนี้สระอะไรลูกเด็กก็อา อ่ะกออารวมกันเป็นถ้าเด็กตอบว่ากาได้ ก็แสดงว่าจริงๆเด็กอ่านสระอาได้ค่ะแต่เพียงแค่ว่าเวลามันเอาสองสระมารวมกันน่ะเด็กเกิดความสับสนดังนั้นวิธีการก็คือให้ครูแยกแยกทีละคำแยกยังไงก็คือสอนอย่างนี้คือว่าอ่ะสะกดทีละคำนะลูกไหนลองดูซิสมมติว่าเด็กอ่านเป็นคำสองสองพยางค์ไม่ได้ ลองอ่านซิกออันนี้พยัญชนะอะไรลูกพยัญชนะอะไรกอใช่ไหมอ่ะกอกออันนี้สระอะไรลูกกออาอ่านว่าอะไรคะเด็กก็อ่านสมมุติว่าเด็กอ่านกาได้ต่อมาตัวที่สองแล้วเด็กอ่านดออะดะรวมได้เอาไหนเอากากับดะมารวมกันอ่านว่าอะไรลูกกาดะ ถ้าเด็กสามารถอ่านแยกได้ทีละคำอะค่ะ ถ้าเขาอ่านแยกได้ แต่เขาแค่อ่านรวม พอรวมเป็นคำแล้วอ่านไม่ได้อะ จริงๆแล้วถามว่าเด็กอ่านได้ไหม ได้ค่ะ เด็กอ่านได้ เพียงแค่เวลามันเป็นคำยาวๆอะ
เด็กอาจจะเกิดความไม่มั่นใจ เกิดความกังวล เกิดความกลัว กลัวอ่านผิด เกิดความสับสนนะคะ
อันนี้มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ ดังนั้นก็ให้ใช้วิธีการพาอ่านแยกก่อน อ่านแยกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามารวมกัน อันนี้หมายรวมถึงคำที่เป็นสามพยางค์สี่พยางค์ด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเสริมความมั่นใจให้กับเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะ คือเขาเพิ่งเริ่มอะค่ะ พอเขาเพิ่งเริ่มความไม่มั่นใจแล้วเขาก็กังวล กังวลว่า เอ๊ะ จะอ่านออกมาถูกไหม ผิดหรือเปล่า ทั้งกังวล ทั้งกลัว ทั้งอาย ทั้งเขิน หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ เขาก็เลยไม่ ไม่กล้าที่จะออกเสียงมา หรือบางทีก็ออกเสียงผิดสับสนตีกันนะคะ ระหว่างอากับอา ก็ลองใช้วิธีการนี้กันดูนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราให้อ่านแยก แล้วเด็กอ่านไม่ได้ เช่น สระอาก็อ่านไม่ได้ สระอาก็อ่านไม่ได้ ถ้ากรณีแบบนี้ต้องย้อนกลับไปปูฐาน แล้วก็เน้นย้ำสระกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง วิธีการเน้นย้ำก็ได้ทั้ง
การพาอ่าน พาคัดลายมือ พาเล่นเกม ทั้งทำในห้องในชั้นเรียน หรือให้เป็นทำเป็นการบ้าน หรือไปวาดพยัญชนะ วาดสระเป็นเกมอักษรอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ
ให้ใช้วิธีการกิจกรรมเสริมตัวนั้นมาช่วย ก็จะสามารถทำให้เด็กเนี่ยสามารถแยกแยะสระที่ที่มันแตกต่างกันได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะคะ ก็อ่ะลองใช้วิธีการนี้ลองไปทำดูนะคะ รับชมจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานทางการศึกษา และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสสำคัญ ที่จะทำให้เด็กๆของเราอ่านออกเขียนได้กันนะคะ